ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
โอเคครับ อันนี้ถามมาครับว่าประโยคข้อไหนนะครับที่ผิดนะครับ โอเคเลยนะครับ มาดูกัน ซึ่งถ้าน้องดูเนี่ย ประเด็นหนึ่งที่พี่เล่นนะครับ จะเห็นว่าทุกอันมีคำว่า the หมดเลยนะครับ ประเด็นนี้พี่จะเล่นที่ the โดยเฉพาะครับ the middle นะครับ the piano the dinner กับ the internet นะครับ เราจะมาเล่นประเด็นนี้กัน น้องคิดว่าไหนน่าจะผิดครับ อันที่ผิดนะครับคือ the dinner ครับ ถามว่าทำไม the dinner ผิด ปกตินะครับ เวลามี dinner มานะครับ เขามันเป็นเสมือนกับ กฎเกณฑ์ของเขานะครับ ไม่อธิบายไม่ได้เหมือนกัน แต่คือจะไม่ใช้ the เวลาอยู่ข้างหน้า dinner นะครับ เวลาพูด dinner ไม่ว่าจะเป็น I have dinner I skip dinner I skip dinner จะไม่ใช้ the นะครับ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งเป็นเพราะว่าเวลาเราพูดถึงเวลากินข้าวเนี่ย เราจะพูดถึงอาหารเย็นในเชิงทั่วทั่วไป พอเราพูดถึงอาหารเย็นในเชิงทั่วทั่วไปปุ๊บ มันก็จะไม่ชี้เฉพาะแหละ อย่างเราพูดวันนี้ฉันกินข้าวเย็นตอนกี่โมง เราพูดข้าวเย็นเราไม่ได้ชี้เฉพาะครับว่าข้าวเย็นคืออะไร เราไม่ได้เน้นว่ามันคือข้าวผัดหมู ไม่ได้เน้นว่าคือข้าวกะเพราไข่แดง ไม่ได้เน้นว่าคือฟัวกราช ผัดไข่ สิ่งที่เรารู้คือมันเป็นข้าวเย็นจบ ไม่มีการชี้เฉพาะ นี่คือสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเราถึงไม่ใช้ the ในกรณีดินเนอร์ ส่วนข้ออื่นนั้นถูกต้องแล้วครับ The middle จริงๆ มันคือส่วนหนึ่งของ pronoun ที่เป็น in the middle of ครับ ซึ่งมันคือการชี้เฉพาะว่าอยู่ตรงกลาง การชี้เฉพาะแบบนี้ต้องใช้ the นะครับ ส่วนเปียโนอันนี้เอาจริง ไม่มีกฎแน่นอนนะครับ แต่จริงคือมันเป็นส่วนหนึ่งของ play the piano ซึ่งเวลาใช้คำว่า play กับเหล่าเครื่องเล่นทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์แซกโซโฟนหรือตามต้องมี the อยู่ข้างหน้าเสมอ นะครับ สาเหตุหนึ่งพี่คิดว่าคงเป็นเพราะเวลาเราเล่นเนี่ย เรามักเล่นกับเครื่องใดเครื่องหนึ่ง เป็นการชี้เฉพาะไปในตัว เราจึงต้องมี the เสมอนะครับ ส่วนอินเทอร์เน็ตนี้ก็ต้องมี the เสมอนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าอินเทอร์เน็ตนั้นมีแค่อันเดียว ก็เลยต้องใช้ the internet นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่พี่ต้องการเน้นนะครับ อารมณ์เดียวอินเทอร์เน็ตคือพวกที่มีอย่างเดียว เราอย่างเช่นพระอาทิตย์เรามีพระอาทิตย์อันเดียว เราก็จะใช้คำว่า the sun นะครับ เรามีพระจันทร์อันเดียวนะครับ เราเรียก the moon นะครับ แต่ถ้าเป็น moon ที่อื่นอย่างเช่น moon ของดาวพฤหัส พระจันทร์ของดาวพฤหัส ดาวบริวารของดาวพลูโตอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เรียก the moon นะครับ ยกเว้นในกรณีที่เขาเน้นตัวนั้นอีกรอบ อย่างเช่นพูดประมาณว่า พูดประมาณแบบว่า พูดไปก่อนแล้วแล้วก็ ค่อยมาเน้นอีกรอบนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับเขาก็มักใช้คำว่า that ซะมากกว่าหรือว่า those ซะมากกว่าการที่เราเห็นใช้คำว่า the moon แบบนี้ the sun แบบนี้ส่วนใหญ่แทบจะรู้ได้ทันทีครับว่าหมายถึงพระจันทร์ของเรา พระอาทิตย์ของเราไม่ได้หมายถึงพระจันทร์ของดาว อื่น ดาวเคราะห์ดวงอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มีอันเดียวสำหรับเรา สำหรับโลกนะครับอย่าง Earth เนี่ยก็เรียกว่า the Earth นะครับ the Earth the Earth นะครับอันนี้ก็ the Earth เหมือนกัน อย่างเงี้ยโลกของเรามีอันเดียวก็ใช้ the นะครับอะไรก็ตามที่มีอันเดียวนะครับ มักจะมี the อยู่ข้างหน้าเสมอนะครับโลกของเรามีอันเดียวพระอาทิตย์ของเรามีอันเดียวนะครับ ดวงจันทร์ของเราอย่างน้อยที่สุดนะครับตอนที่คิดค้นภาษานี้ขึ้นมาเนี่ยเรามีเห็นพระจันทร์เราเห็นดวงจันทร์อันเดียวก็เลยเป็น the moon นะครับ โอเคนะครับจบสำหรับข้อ 66 นะครับ